กำเนิดคุกอัซคาบันหนึ่งในสถานที่จองจำที่โหดร้ายที่สุดในโลกเวทมนต์ค่ะ พวกเขาไม่ต้องการกำแพงและน้ำเพื่อกักขังนักโทษ ไม่มีความสามารถในการคิดอย่างร่าเริง ส่วนใหญ่มักจะเป็นบ้าภายในไม่กี่สัปดาห์ นี่คือคำอธิบายของเรือนจำอัซคาบันจากหนังสือเรื่อง harrypotter กับนักโทษแห่งอัซคาบัน ว่ากันว่าเรือนจำแห่งนี้คือเรือนจำที่น่ากลัวที่สุดในโลกแห่งผู้วิเศษ อัซคาบันค่ะมีมานานตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 และจริง ๆ แล้วมันไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อคุมขังนักโทษแต่อย่างใดค่ะ เดิมทีค่ะเป็นที่อยู่ของพ่อมดที่นามว่าอีคริสติสผู้เป็นพ่อมดที่ใช้เวทมนต์ประเภทศาสตร์มืดอันเลวร้ายที่สุด เขาแข็งแกร่งมากจนสามารถที่จะสร้างสถานที่แห่งนี้ได้โดยลำพัง เพื่อนำมาใช้ล่อลวง ทรมานรวมถึงคิวกะลาสีมักเกิลที่เดินเรือผ่านป้อมปราการของเขา สถานที่แห่งนี้จึงไม่ใช่สถานที่ที่ใช้คุมขังนักโทษค่ะ แต่เป็นสถานที่สำหรับทรมานผู้คนนั่นเอง ซึ่งมันเต็มไปด้วยเวทมนต์ศาสตร์มืดที่จะทำให้เหล่าผู้คนที่ย่างกรายเข้ามาต่างทรมานแล้วก็แสนสาหัสปางตายเลยค่ะ นักโทษเหล่านั้นค่ะจะถูกคุมขังโดยผู้คุมวิญญาณ อาหารของมันคือความรู้สึกที่ดีๆของมนุษย์ และเมื่อมันเข้ามาใกล้นักโทษ นักโทษคนนั้นค่ะจะสัมผัสได้ถึงความกลัว และเหมือนกับว่าพวกเขานั้นจะไม่รู้สึกสนุกหรือว่าอยากมีชีวิตอีกต่อไปเลย พวกนักโทษพวกนี้ค่ะจะถูกบังคับให้จมดิ่งอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตที่มืดมิดและก็เลวร้าย และเป็นความทรงจำที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขา บางครั้งค่ะมันทำให้นักโทษนั้นเป็นบ้าไปเลย ไม่อย่างนั้นค่ะก็เกิดความรู้สึกที่จะไม่มีชีวิตหรือว่าอยากตายเลยทันที